ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ บอร์ดบาซ่าสั่งลุยคุยบาเยิร์นมิวนิกขอดึงติอาโก้คืนรัง บิลสื่อชื่อดังของประเทศเยอรมนีตีข่าว เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาได้ติดต่อไปยังสโมสรเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเพื่อคุยเกี่ยวกับเรื่องที่จะขอเอาติอาโก้อัลกันตาล่ากลับมาอยู่ในทีม โดยบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนานั้นคือคนที่อยากจะได้ตัวเขา ตรงข้ามกับความต้องการของโรนัลด์คูมันที่อยากจะได้ตัวจอร์จินิโยไวนาดุมของลิเวอร์พูลมากกว่า บาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งวงการลาลิก้าสเปนติดต่อไปหาเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเพื่อพูดคุยถึงความเป็นไปได้ที่จะขอดึงตัวติอาโกอัลกันตาล่ากลับมาอยู่กับทีม ตามรายงานของบิลสื่อชื่อดังของประเทศเยอรมนี อนาคตของติอาโก้นั้นถือเป็นหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะก่อนหน้านี้ฮันซี่ฟลิก เทรนเนอร์ของทีมและคาร์ลไฮรูเมนิเก้ ประธานของเสือใต้ ออกมาบอกเองว่าดาวเตะดีกรีทีมชาติสเปนนั้นอยากจะย้ายทีมโดยเร็ว แต่เมื่อไม่นานมานี้แข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีได้ให้สัมภาษณ์ว่าไม่เคยพูดเลยว่าจะย้ายออกจากถิ่นอาริอันอารีนา แต่ถึงกระนั้นก็เป็นที่เชื่อกันว่าเตียโก้นั้นมีโอกาสที่จะต้องย้ายทีมมากกว่าที่จะได้อยู่กับเสือใต้ต่อไป ซึ่งที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลคือตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทัพ แต่ล่าสุดบิลออกมาแฉว่าเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานั้นได้ลงมาร่วมวงล่าตัวติอาโก้ด้วย อย่างไรก็ตามมันยังเป็นเพียงการพูดคุยกันในเบื้องต้นเท่านั้น หรือก็คือยังต้องมีการหารือกันอีกหลายอย่าง กว่าที่จะทำให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นจริงได้ นอกจากนี้ยังเป็นที่เชื่อกันด้วยว่า ที่จริงแล้วคนที่อยากจะได้ตัวติอาโก้กลับไปอยู่กับบาร์เซโลนานั้น คือเหล่าบอร์ดบริหารไม่ใช่โรนัลด์คูมันเทรนเนอร์คนใหม่ของทีม เพราะว่ากุนซือชาวดัตช์นั้นอยากจะได้ตัวจอร์จินิโยไวนาดุม กองกลางของลิเวอร์พูลที่เคยร่วมงานกับเขาตอนที่อยู่กับทีมชาติฮอลแลนด์มากกว่า และตอนนี้คนใหญ่คนโตของบาร์เซโลนาก็กำลังกดดันให้คูมันยอมเปลี่ยนใจมาเห็นด้วยกับไอเดียของพวกเขาในการดึงตัวติอาโก้อยู่ แอสตันวิลล่าคลั่งยื่น ยี่สิบ ล้านปอนด์หวังกระชากแนวรุกหงแดงเสริมทัพ เจอเก้นคล็อปจะขายหรือไม่ขาย ล่าสุดมีรายงานข่าวออกมาว่า ลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะได้รับข้อเสนอที่ยั่วยวนใจจากแอสตันวิลล่าเป็นจำนวนเงินสูงถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ โดยหวังจะคว้าตัวกองหน้าดาวรุ่งรายหนึ่งไปร่วมทัพแบบถาวร เนื่องจากวิลล่านั้นมั่นใจว่าแข้งรายนี้จะกลายเป็นสุดยอดแข้งชั้นนำได้ไม่ยากเย็นนัก เดอะซัน สื่อจอมขุดคุ้ยของเมืองผู้ดีอังกฤษได้ออกมารายงานข่าวว่าสิงห์พยองแอสตันวิลล่าทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นเตรียมที่จะทุ่มเงินก้อนโตให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลพิจารณาอย่างถี่ถ้วน โดยหวังที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวกองหน้าดาวรุ่งตัวสำรองอย่างเรียนบิลสเตอร์เพื่อมาเสริมความแข็งแกร่งให้ได้ในช่วงก่อนตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลง เรียนบิลสเตอร์ทำผลงานให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลได้อย่างน่าชื่นชมในช่วงปรีซีซั่นหนล่าสุด ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะมีพลาดการยิงจุดโทษในนัดคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ลิเวอร์พูลพ่ายให้กับอาร์เซนอลไปอย่างน่าเสียดายก็ตาม แต่ก็มีรายงานข่าวล่าสุดแพร่งพรายออกมาตลอดว่าลิเวอร์พูลนั้นต้องการที่จะปล่อยแข้งดาวรุ่งรายนี้ออกไปในรูปแบบของการยืมตัว ภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเองก็เคยปล่อยให้กับสวอนซีซิตี้ยืมตัวไปใช้งานในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพมาแล้ว อย่างไรก็ตามสถานการณ์ล่าสุดดูเหมือนว่ามันจะพลิกผัน เนื่องจากทางสิงห์พยองแอสตันวิลล่านั้นเชื่อมั่นในฝีเท้าของเรอันสบิลเตอร์เป็นอย่างยิ่ง และมีความต้องการที่จะคว้าตัวมาร่วมทัพแบบถาวร โดยจะมีการยื่นข้อเสนอล่อใจหงส์แดงก้อนแรกที่ราวๆ ยี่สิบ ล้านปอนด์ด้วยกัน แดนนี่เมอร์ฟี่ฟันธง ยอดทีมเมืองผู้ดีทีมไหนจะคว้าแชมป์หลังจบฤดูกาลนี้ อดีตแข้งของหงส์แดงลิเวอร์พูลยอดทีมของอังกฤษ ออกมาวิเคราะห์ถึงทีมเก่ากับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ พร้อมคาดการณ์อันดับของทั้งสองสโมสร หลังจากที่สิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด แดนนี่เมอร์ฟี่ อดีตแข้งคนดังของหงส์แดงลิเวอร์พูล สโมสรแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกมาวิเคราะห์ถึงอดีตสโมสรต้นสังกัดเก่า กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมคาดการณ์อันดับของทั้งสองสโมสร หลังสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านทาง Daily Mail สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ หงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีนั้น จบฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ด้วยการเก็บไปได้ถึง เก้าสิบเก้า คะแนน คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ถือเป็นแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี ขณะที่ทีมของเป๊ป กาเดโอลาเทรนเนอร์ชาวสเปนนั้น เข้าป้ายเป็นเพียงแค่รองแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมาเท่านั้น โดยทำไปได้ แปดสิบเอ็ด คะแนน ล่าสุดแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตนักเตะของลิเวอร์พูลได้ออกมากล่าวว่า เราได้เห็นหนึ่งในการขับเคี่ยวลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยิ่งใหญ่ระหว่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และผมแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้เห็นภาคต่อไปในฤดูกาลนี้ที่จะเริ่มต้นในสุดสัปดาห์ข้างหน้า ผมคิดว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปหรือเป๊ปกาเดโอล่านั้น จะเป็นแชมป์อีกครั้งเมื่อบทสรุปดำเนินมาถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้า แต่การที่เลโอเนลเมสซี่นั้นตัดสินใจอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไป นั่นทำให้ความได้เปรียบกลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์ ผมมองว่าลิเวอร์พูลนั้นยังคงได้เปรียบสำหรับการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ เจอร์เก้นคล็อปมีนักเตะที่ลงตัวอยู่แล้ว แต่ละคนเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตัวเอง ตั้งแต่ฟูลแบ็กไปจนถึงตำแหน่งกองหน้า บางคนอาจจะตั้งคำถามว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปแทบจะไม่มีการเสริมตัวเลย แต่ผมก็ยังเชื่อคำพูดเดิมๆที่เจอร์เก้นคล็อปบอกว่า ถ้ามันไม่พังก็อย่าไปแก้ไข สามประสานในแดนหน้าอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ และโรเบโตฟิมิโน่นั้นต่างก็มหัศจรรย์มากๆ พวกเขาลงเล่นแทบไม่มีใครบาดเจ็บ ตรงนี้ต้องยกเครดิตให้กับทีมแพทย์ของสโมสร นอกจากนี้ก็ยังมีแข้งที่รอคอยโอกาสอย่างดีวอกโอริกี้ ทาคุมิมินามิโนะ เซอร์ดันชากิลี่ อเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลน ตลอดจนเรียนบิลสเตอร์ ซึ่งดูเหมือนว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะยังคงมีความสุขกับองค์ประกอบทีมที่เขามีอยู่ มันสะท้อนให้เห็นว่าเขาพูดถูกเกือบทุกอย่าง ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นถ้าหากหวังที่จะหยุดลิเวอร์พูลได้ พวกเขาจำเป็นจะต้องคว้าตัวเลโอเนลเมสซี่ แต่ทว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้แล้ว เนื่องจากเมสซี่ได้ออกมาบอกแล้วว่า ตัวเขานั้นจะอยู่กับต้นสังกัดต่อไปอีกหนึ่งปี อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมทั้งหมดในการแข่งขันลุ้นแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีก เพราะเขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในตอนนี้ แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ ลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งหนึ่งสำหรับผม ที่จะป้องกันตำแหน่งแชมป์เอาไว้ แดนนี่เมอร์ฟี่ อดีตนักเตะของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ สื่อเผย หงส์แดงยังคงพอใจกับแนวรับของพวกเขา พร้อมดันฟาบินโญเป็นเซนเตอร์แบ็กเบอร์สี่ของทีม สื่อต่างประเทศได้ออกมารายงานว่า ลิเวอร์พูล สโมสรชื่อดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น อาจจะตัดสินใจไม่เสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ เตรียมโยกฟาบินโญกองกลางตัวรับ ให้มาเป็นอะไหล่สำรองเบอร์สี่ในกรณีที่ทีมขาดนักเตะในตำแหน่งกองหลัง หลังจากการย้ายออกไปของเดยันลอฟเลน เซนเตอร์แบ็กชาวโครเอเชีย ทำให้แนวรับของหงส์แดงนั้น เหลือไว้ใช้งานเพียงแค่สามรายเท่านั้น ทำให้คาดการณ์กันว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ เจอร์เก้นคล็อปจะต้องมีการช็อปกองหลังเข้ามาเพิ่มเติมอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามจากรายงานข่าวล่าสุดของพอลกอส ผู้สื่อข่าววงในของลิเวอร์พูลเอ็กโคได้ออกมาระบุว่า ลิเวอร์พูลนั้นพอใจกับสถานการณ์ตัวเลือกในแนวรับของทีม และอาจจะไม่เสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเสียเดยันลอฟเลนออกไป โดยทางทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกนั้น เตรียมที่จะจับฟาบินโญลงเล่นแทน ในกรณีที่มีตัวเลือกในตำแหน่งกองหลังไม่เพียงพอ สำหรับแนวรับอาชีพของลิเวอร์พูลในตอนนี้นั้น มีเวอร์จิล ฟานไดค์ โจโกเมส และโจเอลมาติปเท่านั้น อย่างไรก็ตามยังคงมีแนวรับดาวรุ่งอยู่ อย่างบิลลี่กูเมติโอ คีจาน่าฮูเวอร์ รวมถึงเซฟฟันเดนเบิร์ก ที่คาดว่าอาจจะได้รับโอกาสด้วยเช่นเดียวกัน คอริมอร์ชี้ หงส์ต้องเสริมแข้งใหม่เพื่อเพิ่มความมุ่งมั่นให้กับขุมกำลัง สแตนคอริมอร์ อดีตกองหน้าชื่อดังของลิเวอร์พูล ออกมาให้สัมภาษณ์เตือนทัพหงส์แดงว่า จำเป็นจะต้องเสริมแข้งใหม่ในระดับท็อปเข้ามาร่วมทีม เพื่อกดดันให้ขุมกำลังเก่านั้นผลักดันตัวเองให้มากยิ่งขึ้น และเพื่อเพิ่มความสดใหม่ให้กับทีมอีกด้วย การเสริมแข้งใหม่เข้ามานั้น จะทำให้ผู้เล่นในชุดปัจจุบันในห้องแต่งตัวนั้นเริ่มนั่งลง และก็เริ่มคิดว่าเราจะต้องเริ่มผลักดันตัวเองให้มากกว่านี้แล้ว ดูบอสจะเอาจริงเอาจังขึ้นมาแล้วใช่ไหม แม้ว่าจะมีการเสริมทัพ แต่มันก็ยังเป็นเรื่องยากมากๆที่ลิเวอร์พูลจะกลับมาอยู่ในฟอร์มเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมา หากไม่มีพวกเขาก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผมผิด พวกเรารู้ดีว่าทีมที่คว้าแชมป์นั้นมีความคิดที่ยอดเยี่ยม แน่นอนว่าพวกเขาจะกลับมาแข่งขันกันต่อได้อย่างแน่นอน ภายใต้การทำทีมของเจอร์เก้นคล็อป แต่ประวัติศาสตร์บอกพวกเราว่าผู้เล่นต้องการแรงผลักดันมากที่สุด เมื่อพวกเขาเพิ่งจะได้แชมป์มา และทีมลิเวอร์พูลเองก็คงจะไม่แตกต่างกัน สแตนคอริมอร์ อดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเรานั้น ควรที่จะเสริมผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้อีกหรือเปล่า และควรจะเสริมตำแหน่งไหน อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ